หาเรื่องหาประเด็น จริง ๆ นะ จริง ๆ ผมจะบอกให้ อย่างไอ้ คือเขาเห็นแล้วว่าคนพวกเนี้ยเสแสร้ง เสแสร้ง นี่บอกตรงๆนะครับ แล้วเขาจะไม่ยอมรับ เขาจะไม่ยอมรับความจริงเด็ดขาด อียานเนี่ยเห็นไหม ผมจะบอกให้นะ สำหรับอียานเนี่ย จะทำอะไรก็ตามครับ มันจะไม่ไปกระทบกระเทือนถึงเขาแน่นอน เขาถึงกล้าด่ากล้าว่าเอ่ยชื่อนามสกุลทุกคนชัดเจน เพราะอะไรรู้ไหม มึงอยากจะฟ้องก็ฟ้องไป เพราะกูไม่มารับทราบข้อกล่าวหาอยู่แล้ว เลี้ยงเป็ดเลี้ยงมาแล้วครับ ไม่รอดครับ ไม่รอดก็คือเป็ดกินเยอะมาก แล้วก็กว่าจะโตนะครับ กว่าจะโตไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มสำหรับผมนะสำหรับผมไม่คุ้ม นั่นแหละ อันนี้คือเขาเรียกอะไร ไม่แมน เขาไม่แมน สิ่งที่จะทำลายอียานได้ สิ่งที่จะทำลายอียานได้ก็คือ ผมจะบอกให้นะ หนึ่ง ครอบครัวเขา เหมือนที่ไอ้สามชั้นทำ ครอบครัวเขาจะต้องรู้เรื่อง การที่ครอบครัวเขารู้เรื่องเนี่ย มันจะทำให้คนที่เขาเป็น FC คนที่เขาเป็น FC เนี่ย คนที่เขาเป็น FC ยานจะได้รู้เรื่องว่า อ๋อ อียานมันมีปัญหากับพ่อมัน อียานมันมีปัญหากับแม่มัน อียานมันมีปัญหากับครอบครัว มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว จะทำให้ FC อียานตาสว่างว่ามันเลวเนี่ย แล้วก็ถอยออกมาเถิดไม่มีอะไรหรอกครับ ให้ไอ้สามชั้นเนี่ยไปสัมภาษณ์คนอยู่ในครอบครัวนะครับ แน่นอนครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะมองว่าอีนี่ไม่ใช่คนดี ถ้ามันเป็นคนดีมันต้องคิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงญาติพี่น้อง คนทุกคนต่างมองว่าเฮ้ยพอเถอะ พอเถอะเลิกเถอะก็คือคนที่เขามองว่าอีนี่คือตัวปัญหา นั่นแหละครับ คือสามชั้นนี่คือจี้ถูกจุดนะ เขาอ่านเกมขาดว่า ถ้าเขาไปหาญาติพี่น้องของอียานแล้วมันจะสะเทือน มันก็สะเทือนจริงๆนะ แล้วสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมสิ่งที่อียานทำคือร้องไห้ ฉันไม่คิดไม่ฝันว่าพวกเธอจะทำกับครอบครัวฉันอย่างนี้ฉันเสียใจ อีควย เวลามึงไปจิกด่าครอบครัวคนอื่น เวลามึงไปจิกด่าครอบครัวคนอื่นล่ะ หัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักอีปัญญาอ่อนเอ้ยแต่เวลาเขาไปถ่ายครอบครัวมึงบ้างล่ะ ฉันโดนรังแก ไอ้สามชั้นมันไปถ่ายพ่อกู มันไปถ่ายครอบครัวกู กูไม่อนุญาตกูจะฟ้องกูจะฟ้องกูจะฟ้องฟ้องพ่อมึงดิ เวลาเขาไปถ่ายพ่อมึงบ้างเป็นไงล่ะ เวลาเขาไปถ่ายพ่อมึงบ้างเป็นยังไงมึงยังรู้สึกเลย แล้วเขาจะชอบเหรอแล้วเขาจะชอบเหรอที่มึงไปด่าพ่อด่าแม่ด่าโคตรเง่าสักการะ ไม่มีใครชอบนะขนาดมึงยังไม่ชอบเลยทำไมมึงไม่หยุดล่ะ มึงน่ะด่ากูก่อนมึงน่ะด่ากูก่อนอีปัญญาอ่อนอีหลี มึงด่าพ่อกูก่อนมึงด่าแม่กูก่อนอันนี้เด็กน้อยเด็กน้อย จริงๆนะอันนี้เด็กน้อย เด็กน้อยไร้เดียงสามึงตีกูไหมมึงตีกูไหมมึงตีกูไหมมึงตีไหมมึงตีไหมมึงตีกูก่อน
คุณครูขาคุณครูขาบักกันนั่นนะค่ะมันตีข่อยก่อนค่ะมันตีข่อยก่อน
ไอ้พวกขี้ฟ้องไงจะอย่างนี้นะ ไอ้พวกขี้ฟ้องจะออกแนวนี้จะออกแนวว่ามันตีข่อยก่อนมันตีข่อยก่อนคุณครูตีมันเลยตีมันเลยมันตีก่อนมันตีก่อน อีปัญญาอ่อนเอ้ย <laughs> คนแบบนี้มันต้องเจอไอ้สามชั้นไง อีห้านี่นะ <laughs> อีห้านี่ อีหลี ถามว่า มันจะ นั่นไหมมันจะสะทกสะท้านไหมไม่ โลกของมันคือโลกตอแหล โลกของมันคือโลกหลอกลวงตัวเอง วันหนึ่งเด็กก็ดีวันหนึ่งเด็กก็เป็นบ้าวันหนึ่งก็สติหลุดวันหนึ่งก็น้ำแตกน้ำแตนคือ มันทำให้เห็นว่าคนคนนี้เขามีปัญหาเขามีปัญหาในชีวิตของเขา คนคนนี้คือเขามีปัญหาในชีวิตของเขาจริงๆมีความสุขอยู่บนความทุกข์ของคนอื่น ด่าคนอื่นจิกได้ด่าได้เวลาเขาด่าเขาด่าตอบจะเป็นจะตาย
มันด่าข่อยก่อนมันด่าข่อยก่อน มันด่าบักไหลมันด่าข่อยก่อน
กูด่ามึงตอนไหน นะ คือเด็กน้อยอ่ะมึงด่ากูกูด่ามึงมึงด่ากูกูด่ามึงอีปัญญาอ่อน เพราะอะไรรู้ไหม มึงนะดูหนังหน้ามึงนี่มึงอายุเท่าไหร่ มึงมาทะเลาะกับเด็กอย่างกูนี่ นั่นแหละ <laughs> ตีกับเด็กหน่อยสมศักดิ์ศรีป่ะพี่เนาะเหมือนผู้ชายอ่ะเหมือนผู้ชายร่างใหญ่ๆไปตีผู้หญิงอ่ะ มึงมีศักดิ์ศรีมากขนาดนั้นเลยเหรอ มึงก็ดูหัวหนังหัวมึงด้วยหัวงอกสองสีแล้ว ควรที่จะหลั่นล้าชีวิตชิวๆโน่นนั่นนี่ไม่ใช่ปัญญาอ่อน ไม่ได้มีอะไรนั่งเถียงกับเด็กโอ้ยปัญญาอ่อน <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะ คนพวกนี้เนี่ย คนพวกนี้ถึงแม้ว่าจำนนด้วยหลักฐาน ถึงแม้ว่าจำนนด้วยหลักฐานมันก็ไม่ยอมเคยจำเรื่องหนึ่งได้ไหม เรื่องแม่มันเลี้ยงผี เรื่องแม่มันเลี้ยงผี มันบอกว่ายังไง
แม่ฉันน่ะไม่เคยเลี้ยงผีนะคะไม่เคยเลี้ยงผีนะคะแม่ฉันไหนล่ะแม่ฉันไม่เคยเป็นสายมูไสยศาสตร์ไม่มีนะคะ
เวลาอีจระเข้ไปเอาคลิปมา อีจระเข้ไปเอาคลิปมาเป็นยังไงครับเรียบร้อย มันเป็นคนพูดเองว่าแม่มันเลี้ยงผี วันดีคืนดีมันลืม วันดีคืนดี วันดีคืนดีมันลืม มันลืมว่ามันเคยบอกว่าแม่มันเลี้ยงผีแต่พอมันลืมมันบอกว่า แม่ฉันไม่ได้เลี้ยงผีนะใครมาปักปำแม่ฉันแม่ฉันไม่ได้เลี้ยงผีนะคะแม่ฉันไม่ได้เลี้ยงผีนะคะอ้าวจำได้ นี่แหละโทษทันของโซเชียล ผมบอกได้เลยนี่คือโทษทันของโซเชียลคือเคยพูดอะไรไว้อะ แล้วมึงเสือกลืมละจริงๆแล้วมึงไม่ควรที่จะไปด่าคนนั้นคนนี้นะเพราะถ้ามึงเคยทำแล้วนะมึงจะไปด่าคนอื่นว่าเอ้ยคนนั้นเลวคนนี้ชั่วแม่มึงก็เลวมึงก็ชั่วเข้าใจไปซะด้วยกูจะบอกให้ นั่นแหละมีอย่างเดียวมึงนะหุบปากไม่กินข้าวแล้วก็รอมันตาย จริงๆนี่กูบอกไว้เลยนะ อะไรนะ ป้าปล่อยมาเลยพี่รถ ปล่อยอะไรเปรตมาเหรอโอ้ยตายแล้วอดรนทนไม่ได้นั่นแต่เลย อาจจะเป็นจะตายเหรอพวกเราไม่ได้เหรอโอ้ยตายแล้วชีวิต ไม่รู้สิ ใครไปโดนสะกิดต่อมตัวไหนก็แล้วแต่นะมันเหมือนคาถาน่ะท่องไปท่องไปท่องไปมันไปโดนจุดไหนก็แล้วแต่ของปอดมันนะอ้าว ก็จริงไม่ใช่เหรอแม่ยานเลี้ยงผีนี่ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา แม่ยานเลี้ยงผีจริงๆแล้วมันเป็นคนพูดจริงๆยอมรับไหมล่ะ ยอมรับไหมว่าแม่มึงเลี้ยงผียาน ยอมรับไหมว่ามึงเอาหีไปถูตู้โทรศัพท์ อ่ะมึงยอมรับไหมล่ะมึงยอมรับไหมว่ามึงไปขโมยของอยู่ห้างมาริคิง มึงยอมรับไหมมึงได้ไปปรับ พ่อแม่มึงคงภูมิใจนะโอ้ยลูกกูนี่เป็นขี้ขโมย แหมออกมาเล่าหน้าชื่นตาบานแม่มึงขี้ขโมยไง ไม่ใช่แม่มึงมึงก็เป็นขี้ขโมยไง เอาดิ เห็นไหมล่ะ ดินดอนตอนหยาเป็นบ่ล่ะ คนที่ไม่มีจะดินไม่มีจะแดกไงขายที่ดินมรดกตกทอดให้พ่อแม่ให้มาขายทิ้งหมดเนี่ย แหมพ่อแม่หามาจะเป็นจะตายเลือดตาแทบกระเด็นอีหานี่ขายทิ้งคนอื่นเขาไม่ได้ขายนะ คนอื่นไม่ได้ขายมึงอะขายมรดกตกทอดของพ่อแม่น่ะมึงขายในอีหานี่นะ เห็นไหมล่ะ ลูกตาลูกยายนี่ไม่มีใครขายที่ดินนั้นเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมในสวนยงสวนยางเนี่ย มึงนี่เนี่ยอีกตัญญูกตเวทีหรือเปล่ามึงอกตัญญูหรือเปล่า มึงก็ขายที่ดินพ่อแม่มึงหามาแทบเลือดตาแทบกระเด็นมึงก็ขายไปแล้วก็ทิ้งพ่อทิ้งแม่ไม่ดูแลพ่อดูแลแม่นะโอ้โหอีเลวดีแต่หาละมึงเนี่ย คนอะไร20 ปีไม่เคยโทรหาพ่อ แล้วไปวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นน่ะไม่ดีไม่รู้จักรักพ่อไม่รู้จักรักแม่เป็นคนไม่ดีเห็นไหมไม่มีคุณธรรมจริยธรรมเป็นคนอกตัญญูกตเวทีไม่รู้จักพูดกับแม่ดีๆเห็นไหมน้ำมนต์นะพูดกับแม่เสียงแข็งอย่างนั้นอย่างนี้โออีควยพ่อมึง20 ปีมึงไม่เคยโทรหาเลยนะ ดีแต่หานะมึงอะ ดีๆเลิศประเสริฐศรี นั่นแหละ มึงเป็นอย่างนั้นไงมึงไม่มีวัวเลยควายล้วนๆนะมึงอ่ะ ดีเลิศประเสริฐศรี ลูกคนนั้นเป็นอย่างนี้ลูกคนนี้โอ้โหลูกมึงล่ะตกงาน ไม่มีงานทำเก่งเป็นวิศวกร จบปริญญาตรีปริญญาโทขุนหมื่นขุนแสน โอ้ยจะเป็นเรียนเก่งหลายเรียนเก่งจนตกงานไม่มีงานทำ ลูกไม่มีงานทำยังเอามาอวดอีกว่าตายฮาโอ้ยกูละเงินง้อหมอแต่ คิดดูดิ คนเรามันแปลกนะ สวัสดีทุกคนนะ คนเรามันแปลกนะ คือ เอาเรื่องที่อัปปีจันไร เอาเรื่องที่ตัวเองไม่ประสบความสำเร็จมาพูด ให้คนอื่นฟัง มันผิดปกติในสมองมึงอยู่นะ กูว่านะจริงๆ กูว่ามันหนักอยู่ในชีวิตมึงเนี่ยคนขนาดเรามองนะ คนเรามีสมองเรามองว่าอียานี่มันเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามันผิดปกตินะ เขาเรียกว่าอีนี่มันบ้านะ